ถอยมาลูกพี่ถอยมา เจ้าเกียวเจ็ด มันจะเป็นเกียวเกียวเจ็ด เจ็ดสี่นะ เกียวเจ็ดสี่จะเป็นร้อยเจ็ดห้า ประมาณนั้นแหละใช่ไหมลูกพี่ ที่ร้อยสี่ห้าป่ะน่าจะร้อยเจ็ดห้าเลย สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง พามาทัวร์กับเจ้า PC ร้อยสามสิบ เก่านอก ทีมงานเสี่ยโม เขาไม่ได้งานเจ้าได้งานบ่เจ้า ก็มาหากินข้ามเขตเข้าบ่ เขตได้ก็มาได้เบิดแล้วเนาะโอเค หากินด้วยกันนั่นแหละอาชีพเดียวกันอย่าว่ากันเด้อ ตัวนี้เก่านอกสภาพเก่านอกเด้อ รุ่นแปด รุ่นแปด เอ็ม โอ ว่ะ มีกล้องหลังเด้ จะมีกล้องหลังด้วยเด้ เจอกันหลายคลิปแล้วแหละ วันนี้แกมาก็ลงหน้าฝน ไม่ได้ลอกนาไม่ได้ทำอะไรเด้อ เอาคู่สระออกไปนะพี่น้อง มันเป็นสระโครงการเนอะสระสมทบโครงการสองพันห้านั่นแหละ นี่ เส้นอนุมัติผ่านงานเรียบร้อยแล้วเจ้าของหน้าเขาจะว่าคู่สามันใหญ่โพดมันว่ามันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วว่า ยังเอาออกแล้วว่า มันเยอะเด้ดินคู่สาดินเนี่ยนี่ดินคู่สาสาโครงการสานี่ ก่อนจะออกได้ก็ต้องให้เขาเจ้าเซ็นอนุมัติผ่านซะก่อนเลยพี่น้องผ่านโครงการให้เลยกัน มันบ่ผิดดอกเอาดินออก ดินดินนาเราเนาะเพราะว่ามัน คู่สามันสูงโพดแล้วว่ามันเฮ็ดบ่ได้ไปลูกพี่ เออ เออ แดงแดงอยู่เด้อ ประมาณนี้แหละ ออกตัวต้องจวดหน่อยนะไกลเด้อวิ่งไกลเด้อลูกพี่ลูกแก ไปกลับต้องใช้มีห้าโลเด้อห้ากิโลได้ โอ้ไม่ เจ้าของนาแกอยู่ไหมเนาะนี่มีมะละกอเยอะแยะเลยนี่ซื้อบอกมะละกอไปตำซะว่าหึเนี่ย เนี่ยมะละกอแกมีแต่ลูกที่สวยลูกโตๆได้มามาถ่ายดู เดี๋ยวรถไมคโครไมคโครเคลียร์ทางอยู่ เนี่ย หุ้งใช่ไหม เปียดดีใช่ไหม นะ มันคงพันยังวะคงกินสุกคือเนื้องามถึงเนี่ยเนื้องามๆคือ ลูกสวยๆเลย เจ้าของนาแกก็อยู่นี่แหละนะเนี่ยเขาเขามีคนอยู่เนี่ยเขาขุดคลองรอบนาแล้วก็แกปลูกมะละกอใช่ป่ะ อยู่กับนี่เด้ พี่โคมาสุ PC ร้อยสามสิบ ขีดแปด รอเลยมีรถวิ่งอยู่ประมาณห้าคันเลยแกว่า พี่แกวิ่งอยู่ห้าคันไปไหนก็เจอเนาะแกว่า เจอนะหาถ่ายคลิปไปไหนก็เจอตัว แดดร้อนมากๆเลยพี่น้องเด้อฝนตกมาเลยยังไม่ทำนากันหรอก เขายังว่านว่าได้ว่านว่าท่านเพราะว่าน้ำท่วมก้อนต้องรอ ฝนมันงัดงวดสองพุ่นแต่ว่าดินเอาไม่ได้เด้อ มีแต่มีมีแต่หาน้ำคู่สาถึงเอาได้เอาคู่สาผู้ใดเคยมีบ่อดินกับใครแน่ แต่ว่าพื้นที่ไปลอกหน้าไปยังเราลงมาได้ละ รถแมคโครไปได้ได้แต่หกล้อไปไม่ได้ รอแป๊บหนึ่งเด้อ เอาหัวแตงโม <laughs> เอาหัวแตงโมไปไหนได้เท่าแกเลย ลูกชายแกไปไหนไม่รู้เด้อแกแกขับเอง ใช่ป่ะ อ่ามาเท่าแกมาเสี่ยโม ไปมานี่ว่า ลูกน้องแกไปไหนไปกันเลยแกว่า มาตอนมาดูพี่ พอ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 ลูกพี่พอ มันเป็นเครื่องรถยูดีว่ะโอ้เป็นยูดีเลยพี่น้อง ไม่มีแอร์นะ วัยรุ่นสร้างตัวหรือวัยรุ่นสร้างครอบครัวก็ไม่รู้แหละ แกขับเองเนี่ยไม่ได้ขับแมคโครได้ขับหกล้อ ทุกทีเป็นลูกชายแกขับตอนนี้แกขับเอง มันอยู่ใกล้ๆนะมันไม่ มันไม่มีที่ไปยืนนะพี่น้องถ้าไปยืนฝั่งโน้นเห็นอยู่รถแมคโครแต่ไม่เห็นรถดำ ต้องยืนมุมนี้มันจะติด อันนี้ไม้แกปลูกนะแกไม่แห้วออก จะเป็นไรบอกไม้มะค่าเลย ต้นไม้มะค่า รถวิ่งห้าคันใช่ป่ะถามลูกพี่แกแล้วมีห้าคัน แต่แบบไม่ใช่งานเหมาด้วยงานเที่ยว แต่แบบจุกๆไปเลยใช่ป่ะ งานไม่ใช่งานแปลงหรือไม่ได้งานแปลงงานใหญ่หรอกว่างานงานเที่ยวมองละ มองละห้าเที่ยวหกเที่ยวใช่ป่ะเขาก็มาหมู่เสานี่ มีเที่ยวหรือมีอะไรกับพัมพัมไปด้วย แล้วก็ล่องานใหญ่กับพวกละปิดฤดูกาลเกี่ยวเข่าเท่านึงพวกละ ตอนนี้ก็งานงานจากเบิดแล้วว่างานมัน จะลงไห้ลงหน้าแล้ว งานใหญ่ก็ว่ามีดินเอาให้เขาเจ้าดอกบ่มี บ่มีบ่อดิน ไม้คันเจ้า ซีรีส์เจ็ดนะ เร็วเจ็ดเจ็ดอีเหมือนกันละมั้ง <coughs> ไปอ้าว ไปหน่อยลูกพี่ อ่าเอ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 ามันหนักหัวบ่ลูกพี่ เออ ต้องจุดจวดแรงๆหน่อย พอยังลูกพี่ ไป ออกตัวยกล้อดูหน่อยลูกพี่ไปไหน เอาไงคุยกันก่อนบ่ เออ เอาทำไมถึงดับเลยลูกพี่ ไม่ได้ดับ โอ้ คันต่อไปมันจะไม่อยู่บ่ลูกพี่ ทำไมอึกอักมาลงอึกอักลงไปงั้นล่ะ อ๋อถมก่อนกบก่อนกบก่อนก็ เดี๋ยวมีรถมาตกหลุมสักคัน ลูกพี่แกมือมาสมังเลยนะ เออ ไงลูกพี่ คุยมาก่อนบ่ มันได้มีออดถอยยังมีอยู่เด้อเรื่องออดถอยของรถหกล้อบ่นึกว่าออดถอยรถแมคโคร เป็นรถออดรถหกล้อตรงเนาะนึกว่าแมคโคร มาถอยมาดูพี่ ได้ที่แล้วมา ดู จะเลี้ยวไปไหนล่ะ เดี๋ยวจะไป เจ็ด อี เหมือนกันนะตัวนี้นะ ร้อยเจ็ดห้า เจ็ด ซี ใช่ไหมเจ็ด ซี แต่ถ้า เจ็ด อี มันจะเป็นร้อยสองร้อยสิบ มันต้องเป็น เจ็ด ซี ไม่ใช่ เจ็ด อี นะ ไม่รู้รถอู่ไหนเด้อ อู่ไหนนี่ อู่อะไรนี่ อู่ เอ็ม พี ได้พี่น้อง ไม่รู้อยู่ไหนด้วยอู่ เอ็ม พี มีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ข้าง ข้างกันหมาอู่เขียนว่า อู เอ็ม พี ไม่รู้ลูกพี่แกใส่กี่ตักนะไม่ได้นับเมื่อกี้นี่ ลืมนับนับเอาเองเลย มันจวดดีเลย ตัวนี้เป็นอาร์มพิเศษเด้อ ถามลูกพี่แกว่าเป็นอาร์มพิเศษมันจะยาวๆหน่อยรถเก่านอกมันจะมีลายแยกด้วย มันเป็นเล็กๆเรียวๆนะ แต่มือตักใหญ่อยู่เลย ตักก็เทียบเท่ากับนั่นแหละร้อยสี่สิบ สปิโก้ร้อยสี่สิบก็เทียบเท่ากับ อะไรนะไอ้ซันเวิร์ดนั่นแหละซันเวิร์ดร้อยห้าสิบของซันเวิร์ด มันจะพุ่งกีเท่ากันเลย โอ้มองเอากระดกมาลูกพี่ยืนดีๆหน่อย ยืนดีๆหน่อยพี่ยืนดีๆหน่อย มันยังนิ่มไม่ได้ยังกุ้งบูทสลักยังแน่นอยู่ ยังไม่มีเสียงกุ๊กกุ๊กกักให้ได้ยินเลย เสียไปหน่อยลูกพี่เดี๋ยวมันตกใส่ถนนเด้ก้อนใหญ่ๆนะ เออนั่นแหละเสียไปหน่อย นั่นแหละไปลูกพี่ เออ แรงอยู่ นะมันจะตกแล้วลูกพี่ก้อนนั้นนะ จะถึงไหนไม่รู้ นะสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับออมสินออนทัวร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แดดร้อนพี่น้องเอ้ย หาเจอยากเลยแต่ละทีมงานเนี่ยเพราะงานมันไม่น้อยแล้วงานไม่ค่อยมีแล้ว